อ่าเพื่อนๆ ดูห่านสี่ตัว กำลังหากินอาหารข้างๆบ่อน้ำ เนี่ย
เป็นคลองบ่อตะกั่ว
แถว คลองบ่อตะกั่วเนี่ยสี่ตัวอุ้ยตัวนั้นตัวนั้นใหญ่กว่าเพื่อนเลยน่ะ น่ากลัวจะเป็นตัวผู้เนาะ ใช่ไหมนะขอ
ถามดูสิ
เออ อ่า อืมเนี่ยกำลังหากินใหญ่เลยค่ะ สี่ตัวสีขาว สวย อืมอืม อืม ดูสิคะ ลงน้ำโชว์หน่อยลงน้ำโชว์หน่อย ลงน้ำโชว์หน่อยค่ะ นะ ดูเขาอีกตัวหนึ่งนะเขาหันหน้ามาหาเราสงสัยเขาจะฟัง เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย สงสัยกำลังงงเอ๊ะอะไรเสียงอะไร เนี่ย ห่านสี่ตัว
ห่างดินกินหญ้า
ห่างดินกินหญ้า
<laughs> ก็กินหญ้า
<laughs> เขากินหญ้าเนี่ยกำลังหากินหญ้าเนี่ยสี่ตัว เหมือนที่เขาพูดเลยเนาะ ห่านดินกินหญ้า เนี่ย ตัวหากินใหญ่เลยคุยใหญ่เลย มีเจ้าของไหมเนี่ย
มีสิ
เหรอ
ไม่มี เก็บ
<laughs>
ทำไม
นึกนึก
จับขึ้นรถเหรอ
นึกว่ามีเจ้าของจะจับไปเลี้ยงสักหน่อยไม่จะจับไปหาปลาที่หลังบ้านเราไง
ปลาเยอะ
ปลาเยอะเดี๋ยวนี้นกก็เยอะนกเยอะแยะเลยที่บ้านอ่ะ เห็นไหมคะ ห่าน ห่านสี่ตัวสีขาว กำลังหากินหญ้ากินอาหาร ข้างๆบ่อน้ำบ่อตะกั่ว เออเขาไม่ลงน้ำเนาะเขาไม่ว่ายน้ำเนาะไม่หากินหอย อ่าเอ้าเสียงร้อง
ลองลงไปอีกโดนไล่นะเนี่ย
เหรอ
อืม
โดนเราไล่อ่ะ
มันจะไล่เรา
เหรอ <laughs> โอ้อย่าไล่เลยขอถ่ายหน่อย อ่า อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรี สตอรี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ